ที่การเปิดปิดเครื่องนะครับ การทำงานของเครื่อง เอส พี เอ็ม นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด หก ลิตรนะครับ เป็นโถสุญญากาศนะนะครับ เสียบไฟนะครับ แล้วเปิดสวิตช์ตัวนี้ นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ เครื่องพร้อมที่จะใช้งานนะครับ เราก็เติมผลิตภัณฑ์ไปนะครับ เติมไปนะครับ เติมไปพอได้ที่แล้ว เราก็ปิดเครื่องนะครับ ปิดฝานะครับ ปิดฝา มันจะเป็น ดิจิตอลนะครับ เป็นเปิดปิด ถ้าปิดฝาตัวนี้ไม่โดนกับตัวนี้ ใบพัดจะไม่ทำงานนะครับ คอมจะไม่ทำงานนะครับ มันต้องมีเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ต้อง ปิดไปอย่างนี้ นี่นะครับ เสร็จปั๊บ หน้าจอจะ รอสักครู่หน้าจอจะทำงานนะครับ แล้วจะมีต้องกดนะครับ เพราะมันเป็นเซ็นเซอร์อยู่ที่ฝานะครับ ถ้าหากเราเปิดฝาเสร็จปุ๊บ หน้าจอจะดับ ใบพัดจะหยุดทันทีนะครับ นี่คือหลักการของการทำงานของมันนะครับ สมมุติว่าเราขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย น้ำมันหมดนะครับ เราจะเติมน้ำเราถอดฝาเสร็จปุ๊บ ใบพัดจะหยุดทันทีนะครับ คอมจะตัดทันที หน้าจอจะดับทันทีนะครับ ต่อไปเราเติมน้ำเสร็จปุ๊บ เรา ปิดฝาเสร็จปั๊บ หน้าจอก็จะติดเหมือนเดิม แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็กดเมนูนะครับ นี่คือหลักการของมันเลยนะครับ ครับ ต่อนะครับ สมมติว่า หน้าจอมันขึ้นแบบเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด ครีมเก็บตัวนี้นะครับ กดตัวนี้นะครับ สักครู่หนึ่งมันก็จะทำงานนะครับ มันก็จะเป็นเกล็ดนะครับ ใบพัดก็จะหมุนนะครับ นี่มันจะทำงานแบบนี้ ใบพัดก็จะหมุน คอมก็จะทำงาน ความเย็นก็จะเกิดนะครับ นี่การทำงานนะครับ สมมุติ เราทำงานแข็งแบบนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วอยากจะเติมน้ำ เพียงแต่เราเปิดฝานี่นะฮะใบพัดมันหมุนอยู่นะครับ มันทำงานอยู่นะครับ สมมติว่าเราจะเติมน้ำเราเปิดฝานี้เสร็จปุ๊บ ใบพัดจะหยุดทันที หน้าจอจะดับทันทีนะครับ มันต้องเริ่มกระบวนการใหม่นะครับ เติมน้ำเสร็จแล้วก็ปิดฝา นะครับ บอร์ดก็จะขึ้นมา แล้วก็กดเมนูนะครับ นี่คือหลักการของมันเลยนะครับ